สยามกีฬาอวอร์ดครั้งที่แปดนะครับปีนี้ก็จัดมาเจ็ดปีที่จะตอกย้ำนะครับให้กับสังคมได้ตระหนักท่านที่สองครับคุณโอฬารเชื้อบางนะครับผู้อำนวยการกองบรรณาธิ
แล้วก็เราภูมิใจที่ จะย้อนไปดู รูปงานเก่าๆตั้งแต่สมัยที่รวม ทีมงานไว้ที่ ที่ผมคิดว่า วงการกีฬาเราก้าวไปในลักษณะนี้เนี่ยจะช่วยส่ง
นะครับพลตรีจารึกปริราชการันนะครับคุณธนาชัยประสิทธิ์รวมทั้งมีผลงานระดับชาติครั้งแรก ต่อไปรางวัลรางวัลสมาคมกีฬายอดเยี่ยม รางวัล ซึ่ง อีกครับผู้ที่เข้าชิงนะครับติดหนึ่งในสามนะครับ หาไปแล้วอย่างน้อยสิบปีนะครับซึ่งประเทศมีความสุขก็คือรางวัลสุดยอดได้โดดเด่นและเป็นที่ประทับใจ ในช่วงกว่าปีที่
ครับขอบคุณครับคุณโอฬารครับต้องถามผู้จัดงานนะ
ครั้งที่แปดนะครับก็ วางธีมกันไปมาเจ็ด เจ็ดครั้งก็ในปีนี้เนี่ยฮะคือเราก็เลยรูปแบบงานจะออกมาในธีมของ
ป๊อปที่มาแรงมากในขณะนี้นะครับ จิรพงศ์
และลำดับต่อไป และอยากจะเรียนพี่น้อง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของ